สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูกิฟก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืช จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะได้เรียนรู้กันนะคะจากการทำกิจกรรมการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดไปในหนังสือเรียนชุดแม่บทมาตรฐานวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในหน้าที่ หกสิบเอ็ด นักเรียนก็จะเจอกิจกรรมการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการทำกิจกรรม เราก็จะต้องมาตั้งสมมติฐานไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ สมมติฐานของเรานะคะก็คือ พืชดูดน้ำและแร่ธาตุผ่านทางรากและลำเลียงผ่านลำต้นไปยังส่วนต่างๆของพืช สำหรับอุปกรณ์และขั้นตอนในการทดลองจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะได้แก่ น้ำเปล่า แก้วน้ำ และสีผสมอาหารค่ะ สำหรับต้นพืชที่เราใช้นะคะ ก็คือต้นกระสังค่ะ นักเรียนสามารถใช้พืชชนิดอื่นแทนต้นกระสังได้นะคะ อย่างเช่น ผักกาดขาว หรือว่าต้นเทียนค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทดลองนะคะ ในขั้นตอนแรก เทน้ำเปล่าใส่ลงไปในแก้วน้ำค่ะ สองนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไป จากนั้นนะคะ เขย่าให้เข้ากันค่ะ สามนะคะ นำต้นกระสังมาแช่น้ำที่ผสมสีแดง ก่อนที่จะนำลงไปแช่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตลักษณะของรากและลำต้นของต้นกระสังนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร จากนั้นนะคะ บันทึกลงไปในตารางบันทึกผลการทดลองค่ะ เราก็จะเห็นว่านะคะ รากของพืชนะคะ ก็จะมีสีขาวใส ลำต้นนะคะ ก็จะมีสีเขียวใสค่ะ แล้วนำต้นกระสังนะคะ มาแช่น้ำที่ผสมสีแดงเป็นเวลา สองชั่วโมงค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป สอง ชั่วโมงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตลักษณะรากลำต้นนะคะ ของต้นกระสังว่ามีลักษณะอย่างไร จากนั้นนะคะ บันทึกผลลงในตารางบันทึกผลในหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ เราก็จะเห็นว่าบริเวณรากนะคะ ลำต้นแล้วก็ส่วนต่างๆของต้นกระสังนะคะ ก็จะมีสีออกแดงๆอยู่บริเวณภายในค่ะ จากนั้นนะคะนำลำต้นของต้นกระสังนะคะ มาตัดตามแนวขวางและแนวยาว จากนั้นใช้กล้องจุลทรรศน์หรือว่าแว่นขยายส่องดู ก็จะได้ภาพดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตลักษณะของลำต้นพืช เมื่อตัดลำต้นตามแนวขวางและแนวยาว จากนั้นนะคะให้นักเรียนวาดภาพลงไปในตารางบันทึกผลในหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ หากนักเรียนนะคะต้องการที่จะวาดภาพ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอเพื่อวาดภาพได้เลยค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะก็จะพบว่าน้ำที่ผสมสีอาหารสีแดงจะเคลื่อนที่จากรากนะคะ ผ่านลำต้นไปตามส่วนต่างๆของพืช แสดงให้เห็นว่ารากนะคะทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ ส่วนลำต้นนะคะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชกันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ